สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ รายการที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของแนวโน้มทองคำนะ ซึ่งวันนี้ก็วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ เวลาอัดคลิปในที่เวลาเที่ยง สามสิบห้า นาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับนะ ผมก็จะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะ ต่อจากเมื่อวันจันทร์นะครับว่าวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับ ทิศทางทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับที่ผ่านมานะครับ เห็นแล้วว่าทองคำนะครับ มีการปรับตัวลงมานะครับ เพื่อลงมาทดสอบด่านราคา สามพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ที่ผมบอกเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับ สุดท้ายแล้วทองคำครับ ก็กลับตัวลงมาทดสอบด่านนี้จนได้นะครับ แต่โชคยังดีนะครับ ที่ทองคำนะครับ ยังไม่สามารถหลุดลงไปได้แบบเต็มตัวนะครับนะก็ยังมีการเด้ง rebound กลับขึ้นมาได้นะครับนะทำให้สัญญาณเทขาย sell ระยะกลางนะครับ ปัจจุบันนะครับยังไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็มีการ rebound ปรับตัวขึ้นมานะครับป้วนเปี้ยนที่ราคา สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับนะ เมื่อกี้ขึ้นได้ถึงประมาณ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญเลยนะครับ ค่าเงินบาทตอนนี้วิ่งป้วนเปี้ยนที่ สามสิบสองจุดห้าสาม บาทต่อดอลลาร์นะครับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่กรอบราคา หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับ เอายังไงกันต่อดีนะครับ ในช่วง สองสาม วันที่เหลือนะครับ ทิศทางทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ จะซื้อดีไหม หรือว่าทองคำมันจะปรับตัวลงต่อ รอก่อนได้ไหม หรือว่ามันจะพุ่งขึ้นติดจรวดแล้วนะครับนะ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับ ในช่วงของวันที่ ห้าถึงเจ็ดพฤศจิกายน สองห้าหกแปด มีดังนี้ครับ พูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับ หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับ และก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ด้วยนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลาง ยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับ คือที่ราคา สามพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเกิดทองคำครับ ย่อตัวลงมาได้ในรอบนี้นะครับ บอกเลยว่าด่านนี้เอาไม่อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากเปิดขาย sell นะครับ หรือว่าต้องการจะเปิดขาย sell เพื่อกันพอร์ตนะครับ หลุดด่าน สามเก้าสามศูนย์ ลงไปได้นะครับ ต้องเปิดขาย sell กันพอร์ตแล้วนะครับ เพราะว่าด่านนี้เอาไม่อยู่นะ สังเกตง่ายๆครับว่าทองคำเนี่ยมันจะหลุดต่ำกว่า สามเก้าสามศูนย์ ได้หรือไม่ สังเกตที่ด่านเดียวคือ สามเก้าสี่ศูนย์ ครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า สามเก้าสี่ศูนย์ ลงมาได้ มันจะส่งสัญญาณแล้วว่า จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลาง เพราะด่าน สามเก้าสี่ศูนย์ ครับเป็นจุดสตาร์ทของเทรนขาลงระยะกลางรอบนี้นะครับนะ หลุด สามเก้าสี่ศูนย์ ได้ สามเก้าสามศูนย์ ก็เอาไม่อยู่นะครับนะ ฉะนั้นแล้วให้เริ่มเปิดขาย sell ตั้งแต่ สามเก้าสี่ศูนย์ ลงมาได้เลยนะครับ สมมุติถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สามเก้าสี่ศูนย์ กับ สามเก้าสามศูนย์ ลงมาได้นะครับนะ เป้าหมายขาลงนะครับกรอบแรกครับจะสามารถลงได้ถึง สามเก้าศูนย์หก ถึง สามเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับกรอบที่สองครับจะลงได้ถึงประมาณ สามแปดเก้าศูนย์ ถึง สามแปดเก้าห้า นะครับแล้วก็กรอบสามครับอยู่ที่ราคา สามแปดเจ็ดศูนย์ ถึง สามแปดเจ็ดห้า นะครับฟลุกจริงๆครับจะสามารถลงไปเหยียบได้ถึงประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้เลยนะครับ ต่อมาสุดท้ายครับ ด่าน สามแปดเจ็ดศูนย์ เนี่ย เป็นด่านหัวใจหลักเลยนะครับเพราะจุดนี้ครับมันเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาว ถ้าหลุดลงไปได้นะครับนอกจากจะถึง สามแปดห้าห้า แล้วนะครับอาจจะลงได้ถึงประมาณ สามแปดสี่ศูนย์ ถึง สามแปดสี่ห้า ด้วยซ้ำนะครับต่ำสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้ครับจะลงได้ถึง สามพันแปดร้อยยี่สิบ จนถึง สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ กลับกัน ถ้าวันนี้หรือพรุ่งนี้นะ ทองคำยังยืนเหนือราคา สามพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญได้ตลอดทั้งวันนะครับทองคำครับจะเริ่มพุ่งขึ้นกลับตัวขึ้นแล้วนะครับนะเป้าหมายครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญในกรอบแรกนะครับซึ่งด่าน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนี่แหละ เป็นจุดชี้ชะตาเลยนะครับว่าทองคำเนี่ยจะพลิกสถานการณ์กลับตัวเป็นขาขึ้นได้แล้วหรือยังถ้าทองคำกลับตัวขึ้นไปทะลุ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญได้ในรอบนี้นะครับนะ ทองคำนะครับโอกาสจะลงเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับมันจะส่งสัญญาณขาขึ้นที่แบบดีมากนะครับนะ ทองคำมีโอกาสจะ ทะลุ ราคา สี่พัน เหรียญขึ้นไปได้ไม่ยากฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน สามเก้าเก้าศูนย์ ขึ้นไปได้ครับเสี่ยงเปิดซื้อบายตามขึ้นไปก่อนนะและถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน สี่พัน เหรียญได้ด้วยซื้อตามขึ้นไปอีกนะครับนะเป้าหมายนะครับก็จะปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆครับไปที่ สี่พันสิบ เหรียญ สี่พันยี่สิบ เหรียญเป็นต้นนะครับนะแต่ กดดาวไว้ตรงนี้ครับ ด่านราคา สี่พันสามสิบ เหรียญครับ เป็นด่านที่จะดับฝัน ชาวดอยหรือไม่ เพราะถ้าเกิดทองคำปรับตัวขึ้นไปแล้วแต่ไม่ผ่านด่าน สี่พันสามสิบ เหรียญนะครับทองคำจะถูกทุบกลับลงมาอีกนะครับเพื่อมาทดสอบด่านราคา สามพันเก้าร้อยสี่สิบ กับ สามพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญจำด่านนี้ไว้ดีนะ จุดนี้นะครับ สี่พันสามสิบ เหรียญเนี่ยจะเป็นจุดขายฝัน กับจุดดับฝันของชาวดอย ผ่านด่าน สี่พันสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้ ไม่มีอะไรหยุดยั้งขาขึ้นของทองคำแล้วนะครับ สามารถเปิดซื้อ buy หมดหน้าตักได้เลยครับ พูดติดตลกเหมือนเดิมคือผ่านด่าน สี่พันสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถได้เลยนะครับนะ เป้าหมายกำไรครับ กรอบแรกอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ ถึง สี่พันหกสิบ เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆครับ จะสามารถขึ้นได้ถึง สี่พันเจ็ดสิบ ถึง สี่พันแปดสิบ เหรียญได้เลยนะครับ จบ Gold Spot นะครับ ในส่วนของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ยังยืนเหนือราคา หกหมื่นเจ็ดร้อย บาทได้อยู่ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับนะ ให้เปิดซื้อ buy ไปเรื่อยๆนะครับ ย่อลงซื้อ buy ย่อลงซื้อ buy ไปเรื่อยๆนะครับนะ เป้าหมายแรกครับที่สามารถรอได้ครับ จะขึ้นไปถึงประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ และถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทขึ้นไปได้ ให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับนะ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ และทองคำครับผ่านด่าน หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปได้ครับ ให้เปิดซื้อ buy หมดหน้าตักเลยนะครับ เป้าหมายทองคำครับจะขึ้นไปได้ถึง หกหมื่นสองพัน ถ้วน จนถึง หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ ท่านจะได้เห็น หกหมื่นสองพัน กันแล้วนะครับนะ และถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน หกหมื่นสองพัน ขึ้นไปได้ครับ ซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกครับ เป้าหมายกำไรครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หกหมื่นสองพันสามร้อย บาท และสำคัญที่ตรงนี้ครับ ถ้าผ่านด่าน หกหมื่นสองพันสามร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ อันเนี้ยโอกาสที่ทองคำจะย่อตัวลงมาหรือจะลงเนี่ยเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับนะ แต่ถ้าเกิดทองคำ rebound ขึ้นไป เอาด่านสำคัญก็คือด่าน หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ย มันยังผ่านขึ้นไปไม่ได้นะครับ ทองคำจะถูกเทขายเทกระจาดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ จะวิ่งกลับลงมาที่ หกหมื่นสามร้อย ถึง หกหมื่นสี่ร้อย บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าหลุดต่ำกว่า หกหมื่นสามร้อย บาทลงไปได้นะครับ แน่นอนครับทองคำก็จะไหลลงต่อนะ ไปที่ประมาณ หกหมื่นถ้วนจนถึง หกหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ ฟลุกจริงๆครับ ทองคำครับ เราจะได้เห็นมันหลุดต่ำกว่า หกหมื่น บาทอีกรอบหนึ่งครับ โดยที่จะกลับไปที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จนถึง ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับนะ นี่คือทั้งหมดทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่งที่อาจารย์เติ้งมาสรุปให้ฟังนะครับ ที่จะเกิดขึ้นใน สองสาม วันนี้นะครับนะ เหมือนเดิมครับ ความแม่นยำที่อาจารย์เติ้งให้ครับ ถูกต้องแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ก็ลองนำไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านดูแล้วกันนะครับนะ อ่ะ จบเพียงแค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์นะครับนะ โอเค อ่ะ ต้องการติดต่อปรึกษาผมโดยตรงก็ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับนะ ก็มาคุยกันได้นะครับนะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ